เป็นมากกว่าเพลงกล่อมเด็กธรรมดา เพราะเพลงชุดนี้จะช่วยปรับคลื่นสมองเด็กเล็กๆ ให้พร้อมก่อนเข้านอน ทำให้หลับสบายทั้งคืน ไม่สะดุ้งตื่นบ่อยๆ และยังมีเพลงน่ารักให้คุณแม่ไว้ร้องเล่นกับลูก ช่วยฝึกกล้ามเนื้อมือให้แข็งแรง เหมาะสำหรับคุณแม่ที่มีน้องตั้งแต่ หก เดือนเป็นต้นไป เป็นตัวช่วยคุณแม่ยุคนี้ที่กำลังมองหาหนังสือเสริมพัฒนาการลูก กับชุดกล่อมลูกน้อยฝันดี หนังสือภาพพร้อมเพลง แถมฟรี CD เพลงน่ารักถึง สามสิบหก เพลง สแกน คิว อาร์ Code ฟังออนไลน์ก็ได้ ในหนึ่งชุด คุณแม่จะได้หนังสือภาพน่ารักสี่เล่ม ใช้คู่กับเพลงร้องเล่นกับลูกตั้งแต่ตื่นจนถึงเข้านอน เปิดเพลงเพราะๆ แล้วชวนลูกดูภาพประกอบน่ารักในหนังสือ หรือทำท่าทางประกอบเพลงตามตัวอย่างท้ายเล่มก็ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองได้อย่างดี เล่มแรก โอละเห่ รวมบทเพลงกล่อมเด็กที่ได้รับความนิยมของไทย นำมาเรียบเรียงดนตรีใหม่ ช่วยปรับคลื่นสมองเด็กให้พร้อมก่อนเข้านอน เด็กจะหลับง่าย สงบ ผ่อนคลาย ตัวอย่างเช่น เพลงนกเขาขัน กาเหว่า เดือนหงาย
กาเหว่าเอ๋ยไข่ไว้ให้แม่กาฟัก แม่กาก็หลงรัก คิดว่าลูกในอุทร
เล่มที่สอง แต่ช้าแต่ รวมบทเพลงปลอบเด็กของไทย ดนตรีฟังสบาย เด็กๆจะรู้สึกสดชื่น เบิกบาน พร้อมเปิดรับการเรียนรู้ใหม่ๆ เช่น เพลงนกเอี้ยง หัวโล้น หัวจุก หัวเปีย
หัวโลนโลนโกนหัวใหม่ ควักขี้ไก่ ใส่หัวโลน หัวโลนโลนโกนหัวใหม่
เล่มที่สามและเล่มที่สี่ แม่ลูกร้องเล่น รวมบทเพลงร้องเล่นกับเด็กของไทย ช่วยสร้างความรักความผูกพันแม่กับลูก ในบรรยากาศสนุกสนาน ภายในเล่ม มีวิธีการเล่นพร้อมท่าทางประกอบทุกเพลง ให้คุณแม่ใช้เล่นกับลูก ช่วยฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก พัฒนาทักษะภาษา เช่น เพลง กาบกาบกาบ แมงมุมลาย นิ้วโป้ง จับปูดำ
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องและมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา
ชุดกล่อมลูกน้อยฝันดี คุ้มค่า เกินราคา ได้ทั้งหนังสือภาพน่ารัก และเพลงเพราะๆ เสริมพัฒนาการ สร้างความสุข สนุกสนาน ครบจบในชุดเดียว